วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮงบอลเต็งชาแนลนะครับประจำวันอังคารที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับก็วันนี้เฮงคัด ในศึกสวีเดนซูเปอร์เรนเทนมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ2คู่ครับวันนี้ ก็คู่แรกครับคิกออฟเวลา เที่ยงคืนครับก็เจ้าบ้านครับจ่าฝูงอย่างฮาล์มสตัดครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของยอนโคปิ้งทีมอันดับ 14 ของตารางนะครับ ราคาบอลวันนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮาล์มสตัดต่ออยู่ 1 ลูกครับก็ ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับแต่ก็ คู่ควรครับอันดับ 1 เจออันดับ 14 นะครับ คู่ที่ 2 ครับก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นกันนะครับคู่ระหว่าง ออร์ไกร์ทครับทีมบ๊วยของตารางครับต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโอเรโบครับทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับ ราคาบอลวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าทีมออร์ไกร์ทต่ออยู่เสมอนะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่อื่นๆหรือว่าลีกอื่นๆนะครับถ้าอยากทราบต้องการบทวิเคราะห์จากเฮงก็สามารถแอดไลน์มาเฮงได้ครับที่ @เฮง789นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสะดวกไปกว่านั้นครับลิงก์ ไลน์อยู่ด้านล่างครับจิ้มลิงก์ไปได้เลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียด 2 คู่ในศึกสวีเดนซูเปอร์เรนเทนวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อในคลิปวิดีโอวันนี้ได้เลยครับวิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับก็คู่ระหว่างจ่าฝูงฮาล์มสตัดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 14 อย่างยอนโคปิ้งนะครับก็ คู่นี้ก็คิกเอาเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับในศึกสวีเดนซูเปอร์เรนเทนนะครับ ราคาตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นฮาล์มสตัดครับต่ออยู่ 1 ลูกนะครับ ก็มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ครับฮาล์มสตัดเป็นจ่าฝูงนะครับมีอยู่ 23 แต้มครับแข่งมาแล้ว 10 นัดครับ ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับได้ 21 ประตูเสีย 9 ประตูนะครับอัตราชนะอยู่ที่ 70% ครับ ส่วนเกมเหย้าของฮาล์มสตัดครับแข่งมาแล้ว 4 นัดครับชนะ 3 ไม่เสมอใครเลยและแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับได้ 7 ประตูเสีย 3 ประตูครับ อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 75% ครับ มาดูในส่วนของ 6 นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดนะครับทั้งเหย้าและเยือนนะครับ 6 นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดครับเก็บชัยไปได้ถึง 5 นัดเลยทีเดียวครับเสมอ 1 และ ไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 6 นัดหลังสุด ได้ 15 ประตูครับเสีย 5 ประตูเท่านั้นครับอัตราชนะ 6 นัดหลังสุดอยู่ที่ 83.3% ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างยอนโคปิ้งนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางครับมีอยู่ 7 แต้มเท่านั้นแข่งมาแล้ว 10 นัดครับเก็บชัยไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นครับเสมอ 1 และแพ้ 7 นัดเลยทีเดียวได้ 17 ประตูเสียถึง 23 ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ 20% ครับ มาดูในส่วนของเกมเยือนของยอนโคปิ้งนะครับ 5 นัดครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับได้ 6 ประตูเสีย 10 ประตูครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 20% ครับ 6 นัดหลังสุดของยอนโคปิ้งครับ ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวครับได้ 10 ประตูเสีย 13 ประตูครับอัตราชนะ 6 นัดหลังสุดอยู่ที่ 16.7% เท่านั้นนะครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ที่เคยพบกันมานะครับก็เป็นทางฝั่งฮาล์มสตัดครับเก็บชัยเหนือยอนโคปิ้งไปได้ 3 นัดครับเสมอกัน 1 นัดและแพ้ยอนโคปิ้ง 2 นัดนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% นะครับ นัดล่าสุดครับฮาล์มสตัดไปเยือนยอนโคปิ้งครับก็พลาดท่าครับ แพ้ต่อยอนโคปิ้งมา1-0นะครับแต่นัดนี้ฮาล์มสตัดได้เปรียบจากการเล่นในรังก็ น่าจะพยายามเก็บชัยให้ได้อย่างแน่นอนครับ มาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นก่อนนะครับอย่างฮาล์มสตัดครับ 6 นัดหลังสุดของฮาล์มสตัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดก็เพิ่ง เฉือนเอาชนะวาเนโมมาได้ครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ1-0ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 75% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 75% นะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างยอนโคปิ้งครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับเก็บชัยไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้นครับเสมอ 1 และแพ้ถึง 4 นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดครับไปเยือนเฮลซิงบอร์ครับในฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรก็ แพ้มาครับโดยสกอร์2-0นะครับอัตราชนะเลยอยู่ที่ 16.6% เท่านั้นครับ ชนะราคา 40% ครับและอัตราเกมสูงที่ 60% ครับ เปรียบเทียบผลบอล 6 นัดหลังสุดนะครับของ คู่นี้นะครับ ฮาล์มสตัดครับได้ 11 เสีย 6 ผลต่างประตู 5 ลูกครับส่วนยอนโคปิ้งครับได้ 9 เสีย 13 ครับผลต่างประตูลบ 4 นะครับ มาดูในส่วนของราคาบอลไหลแฮนดิแคปวันนี้ครับ ไหลไปทางฮาล์มสตัดมากกว่านะครับก็ดูจากสถิติแล้วก็ดูฮาล์มสตัดดูดีกว่านะครับ ก่อนในส่วนของตัวผู้เล่นครับตัวผู้เล่นตอนนี้รายชื่อตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับก็ เฮงก็ขออนุญาตวิเคราะห์จากสถิติและราคาบอลที่เปิดมาตอนนี้นะครับเฮงมองว่าครับ ฮาล์มสตัดได้เปรียบจากการเล่นในรังด้วยและตอนนี้ คะแนน ไลฟ์สดตอนนี้ครับคะแนน live score ตอนนี้ก็ตอนนี้ฮาล์มสตัดตกมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วนะครับเจอ เจออีกทีมหนึ่งครับแซงไป1คะแนนนะครับนัดนี้ครับฮาล์มสตัดต้องเน้นอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อกลับขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับก็1ลูกมีแน่ครับสำหรับฮาล์มสตัดครับรอลุ้นเม็ดที่2เพื่อกินเต็มนะครับถ้ายิงลูกก็เจ้า2ลูกก็กินเต็มครับก็คู่นี้เฮงมองไปที่เจ้าถิ่นฮาล์มสตัดนะครับแถมสกอร์สูงไปด้วยครับคาดว่าน่าจะจบด้วยสกอร์3-1นะครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่2ของเฮงวันนี้นะครับในศึกสวีเดน ซูเปอร์เรนเทนนะครับคู่ระหว่าง ออไกรครับทีมบ๊วยของตารางนะครับต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโอเรโบครับ ทีมอันดับ10ของตารางนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกันครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นออไกลครับต่อเสมอนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับออไกลอยู่อันดับ16ของตารางครับเป็นบ๊วยของ ลีกเลยครับก็มีแค่4แต้มเท่านั้นครับ10นัดครับแข่งมาแล้ว10นัดครับหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้6นัดครับเสมอ4นัดนะครับได้12ประตูเสีย22ประตูครับอัตราชนะ ก็ยังอยู่ที่ 0% นะครับเพราะว่ายังหาชัยชนะไม่ได้ไม่เจอเลยครับใน10นัดที่ผ่านมานะครับ มาดูในส่วนของเกมเหย้าครับของออไกครับ5นัดครับก็ชนะ0ครับเสมอ2และแพ้ถึง3นัดเลยทีเดียวได้6ประตูเสียถึง10ประตูครับ อัตราชนะในรังก็ยังอยู่ที่ 0% นะครับ มาดู6นัดหลังสุดของออไกครับ ออไก6นัดหลังสุดครับก็ยังชนะไม่ชนะใครเลยครับเสมอ4และเสมอ3ครับและแพ้3ครับได้5ประตูเสีย12ประตูครับ อัตราชนะก็ยังอยู่ที่ 0% นะครับ ส่วนโอเรโบครับตอนนี้อยู่อันดับ8ของตารางครับแข่งมาแล้ว10นัดครับชนะ5เสมอ1แพ้4ครับได้10ประตูเสีย11ประตูครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% นะครับก็ครึ่งๆกลางๆนะครับสำหรับโอเรโบ ในส่วนของเกมเยือนของโอเรโบครับแข่งมาแล้ว4นัดครับชนะ1เสมอ1แพ้2ครับได้3ประตูเสีย5ประตูครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 25% ครับ ส่วน6นัดหลังสุดของโอเรโบครับชนะ3เสมอ1แพ้2ครับได้5ประตูเสีย5ประตูครับ อัตราชนะ6นัดหลังสุดก็ยังอยู่ที่ 50% นะครับ มาดูสถิติการพบกัน6นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ ออไกครับเก็บชัยเหนือโอเรโบได้แค่1นัดเท่านั้นครับเสมอกัน3นัดครับคู่นี้และแพ้2นัดนะครับใน6นัดหลังสุดครับนัดล่าสุดครับ ออไกครับไปเยือนโอเรโบครับในฟุตบอลถ้วยครับก็เอาชนะโอเรโบมาได้ครับด้วยสกอร์3-1เลยทีเดียวนะครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ 16.6% ครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% ครับ ขยับมาดู 6 นัดหลังสุดของ ออไกครับ 6 นัดหลังสุดของออไกครับ หาชัยชนะไม่ได้เลยครับเสมอ 4 และแพ้ 2 นัดครับอัตราชนะอยู่ที่ 0% ครับชนะราคา 20% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับฮักเคนมาครับในฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับด้วยสกอร์2-2 ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโอเรโบครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 ครับเสมอ 1 แพ้ 2 ครับ นัดล่าสุดครับก็พลาดท่าต่อ AK โซน่าครับในฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับนัดนั้นยิงกันมันเลยครับก็ ผัดกันขึ้นนำนะครับก็ โอเรโบก็พลาดท่าครับพ่ายต่อ AK โซน่ามาครับด้วยสกอร์3-2นะครับก็เสียเปรียบจากการเล่นนอกบ้านด้วยนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 60% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 20% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ ออไกครับได้ 7 เสีย 12 ผลต่างประตูลบ5ครับส่วนโอเรโบครับได้ 6 เสีย 6 ผลต่างประตู 0 นะครับ ก็มาดูในส่วนของราคาบอลไหลเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ก็ตอนนี้ก็ไหลไปทางโอเรโบผู้มาเยือนแล้วนะครับก็ ในส่วนของตัวผู้เล่นครับเองตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับรายชื่อตัวผู้เล่นยังไม่มา ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าผู้มาเยือนอย่างโอเรโบครับน่าจะมายันเสมอออไกได้ครับหรือมีดีอาจจะพลิกขึ้นนำออไกเอาชนะไปได้นะครับเพราะว่าถ้าโอเรโบชนะนัดนี้ก็น่าจะ ขึ้นเป็นอันดับ 7 เลยนะครับจากอันดับ 10 นะครับก็เฮงขอวิเคราะห์ไปที่ ผู้มาเยือนอย่างโอเรโบครับคู่นี้สกอร์ต่ำครับแถมสกอร์ต่ำครับคาดว่าน่าจะจบด้วยสกอร์0-0 หรือว่าโอเรโบเฉือนเอาชนะ 1-0 ครับสรุปทรรศนะ บอลตัวฟรีของเฮงวันนี้ในศึกสวีเดนซูเปอร์เรนเทน2คู่นะครับ คู่แรกครับคู่ระหว่างฮาล์มสตัดครับจ่าฝูงของสวีเดนซูเปอร์เรนเทนครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของยอนโคปิ้งทีมอันดับ 14 ของตารางราคาบอลเปิดมา 1 ลูกครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นฮาล์มสตัดครับคาดว่า 1 ลูกมีแน่รอลุ้นเม็ดที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 ครับก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกันครับคู่ระหว่างออไกครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโอเรโบครับราคาบอลคู่นี้เปิดมาที่ เสมออยู่ฝั่งไหนก็ได้บอล3หน้านะครับ ก็คู่นี้ครับเฮงยังมองว่าผู้มาเยือนอย่างโอเรโบครับพวกเขามีความกระหายมากพอที่จะมายันเสมอออไกครับหรือว่ามีดีเผลอๆอาจจะเฉือนเอาชนะออไกไปได้ครับเฮงวิเคราะห์ไปที่โอเรโบครับ ในส่วนของทรรศนะของเฮงวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ